คำว่ามาบ่อยๆนะ ภาษาพม่าพูดว่ายังไง เรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะคะ ခဏခဏလာနော် ခဏခဏလာနော် มาบ่อยๆนะ คำว่า ခဏခဏ แปลว่าบ่อยๆนะคะ လာနော် แปลว่ามานะ ခဏခဏလာနော် ခဏခဏလာနော် มาบ่อยๆนะ ခဏခဏဖုန်းဆက်နော် ခဏခဏဖုန်းဆက်နော် โทรหาบ่อยๆนะ คำว่า ခဏခဏ แปลว่าบ่อยๆ ဖုန်းဆက် แปลว่าโทรหานะคะ ခဏခဏဖုန်းဆက်နော် ခဏခဏဖုန်းဆက်နော် โทรหาบ่อยๆนะ ခဏခဏပြောနော် ခဏခဏပြောနော် พูดบ่อยๆนะ คำว่า ခဏခဏ แปลว่าบ่อยๆ ပြောနော် แปลว่าพูดนะ ခဏခဏပြောနော် ခဏခဏပြောနော် พูดบ่อยๆนะ ခဏခဏမပြောနဲ့ ခဏခဏမပြောနဲ့ ไม่ต้องพูดบ่อยๆ หรือว่าอย่าพูดบ่อยๆ ก็ได้นะคะ ခဏခဏ แปลว่าบ่อยๆ မပြောနဲ့ แปลว่าไม่ต้องพูด หรือว่าอย่าพูดก็ได้นะคะ ခဏခဏမပြောနဲ့ ခဏခဏမပြောနဲ့ ไม่ต้องพูดบ่อยๆ ခဏခဏမပြောလဲရတယ် ခဏခဏမပြောလဲရတယ် ไม่ต้องพูดบ่อยๆ ก็ได้ คำว่า ခဏခဏ แปลว่าบ่อยๆ မပြော แปลว่าไม่ต้องพูดหรือว่าไม่พูดนะคะ และแปลว่าก็ ยาเจ แปลว่าได้นะคะ ခဏခဏမပြောလဲရတယ် ခဏခဏမပြောလဲရတယ် ไม่ต้องพูดบ่อยๆ ก็ได้ ခဏခဏမလာနဲ့ ခဏခဏမလာနဲ့ ไม่ต้องมาบ่อยๆ หรือว่าอย่ามาบ่อยๆ ก็ได้นะคะ ခဏခဏ แปลว่าบ่อยๆ မလာနဲ့ แปลว่าอย่ามา ခဏခဏမလာနဲ့ ไม่ต้องมาบ่อยๆ หรือว่าอย่ามาบ่อยๆ ခဏခဏမလာလဲရတယ် ခဏခဏမလာလဲရတယ် ไม่ต้องมาบ่อยๆก็ได้ ခဏခဏแปลว่าบ่อยๆ မလာแปลว่าไม่มานะคะ လဲแปลว่าก็ ရတယ်แปลว่าได้นะคะ ခဏခဏမလာလဲရတယ် ခဏခဏမလာလဲရတယ် ไม่ต้องมาบ่อยๆก็ได้ ခဏခဏဝယ်လာပေးနော် ခဏခဏဝယ်လာပေးနော် ซื้อมาให้บ่อยๆนะ คำว่า ခဏခဏแปลว่า บ่อยๆ ဝယ်လာပေး แปลว่าซื้อมาให้นะคะ ခဏခဏဝယ်လာပေးနော် ခဏခဏဝယ်လာပေးနော် ซื้อมาให้บ่อยๆนะ ခဏခဏမသွားနဲ့ ခဏခဏမသွားနဲ့ ไม่ต้องไปบ่อยๆ คำว่า ခဏခဏ แปลว่าบ่อยๆ မသွားနဲ့แปลว่าอย่าไปนะคะ ခဏခဏမသွားနဲ့ ခဏခဏမသွားနဲ့ ไม่ต้องไปบ่อยๆ หรือว่าอย่าไปบ่อยๆ ခဏခဏမသွားလဲရတယ် ခဏခဏမသွားလဲရတယ် ไม่ต้องไปบ่อยๆก็ได้ ခဏခဏแปลว่าบ่อยๆ မသွားแปลว่าไม่ไปนะคะ လဲแปลว่าก็ ရတယ်แปลว่าได้นะคะ ခဏခဏမသွားလဲရတယ် ခဏခဏမသွားလဲရတယ် ไม่ต้องไปบ่อยๆก็ได้